ปิดท้ายกันนะคะในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ก็จะเป็นวันสารทจีนนะคะก็เป็นวันสำคัญสำหรับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะที่จะได้ไหว้บรรพบุรุษกันค่ะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับสารทจีนปีนี้ทางกูเม่มาร์เก็ตและก็โฮมเฟรชมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตกลุ่มเดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะเขาก็มีการจัดงานครบสูตรชุดวันสารทคัดสรรชุดไหว้แล้วก็ของไหว้คุณภาพต้อนรับทุกๆคนอยู่ตอนนี้นะคะซึ่งงานนี้ก็บอกว่าเป็นการรับประกันความสดสะอาดปลอดภัยครบครันตามธรรมเนียมจีนค่ะแล้วก็มีความหมายที่เป็นมงคลเพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่ดีที่สุดสำหรับวันสำคัญของลูกหลานชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนที่จะแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษนะคะซึ่งภายในงานมีบริการชุดไหว้ทั้งหมด 6 ชุดที่มาพร้อมกล่องมงคลทุกชุดค่ะได้แก่ชุดไหว้มหามงคลซาแซเสริมสุขชุดไหว้โหแซ2ชุดไหว้โหแซ2ชุดไหว้ซาแซ1ชุดไหว้โงเปี๊ยะชุดไหว้โงกล้วยค่ะแล้วก็ชุดไหว้ทันใจนอกจากชุดไหว้มงคลแล้วก็ยังมีสินค้าของไหว้อื่นๆนะคะให้บริการกับลูกค้าด้วยเช่นอุปกรณ์การไหว้กระดาษเงินกระดาษทองธูปเทียนแบบครบในที่เดียวเลยนะคะพิเศษสำหรับสมาชิกของบัตร M Card นะคะรับสิทธิ์ซื้อชุดไหว้ในราคาพิเศษส่วนสมาชิกบัตรเครดิต SCB M Visa ที่สั่งผ่านสินค้าผ่าน www.gourmetmarketthailand.com ค่ะรับส่วนลดทันทีนะคะ100 บาทเมื่อใช้จ่ายผ่านเมื่อใช้จ่ายสินค้าเนี่ยตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปต่อ1 sales slip จำกัด 50 ต่อคนนะคะพร้อมด้วยสิทธิพิเศษอีกมากมายจากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการและลูกค้าที่สั่งสินค้าผ่าน Call to Order ครบ 1,500 บาทจัดส่งไม่เสียค่าใช้จ่ายเฉพาะ 15 กิโลเมตรแรกด้วยนะคะซึ่งก็สามารถซื้อสินค้าได้สะดวกผ่านหลากหลายช่องทางครบทุกความต้องการจบในที่เดียวค่ะพร้อมบริการจัดส่งสินค้าถึงหน้าบ้านตั้งแต่วันนี้ถึง 21 สิงหาคมที่กูเม่มาร์เก็ต โฮมเฟรชมาร์ท เดอะมอลล์ทุกสาขา เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ พารากอน ดีพาร์ตเมนต์สโตร์ บลูพอร์ตหัวหินนะคะหรือว่าซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ www.gourmetmarketthailand.com Gourmet Market Call to Order Service Application Panda Mart แล้วก็ Happy Fresh โดยช่องทางออนไลน์สามารถสั่งจองชุดไหว้ล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 สิงหาคมนี้นะคะและติดตามรายละเอียดผ่าน Facebook แล้วก็ LINE กูเม่มาร์เก็ต TH ค่ะ